กับแอดมินตู้ปักไข่ตราเพชรนะคะตู้ฟักไข่ตราเพชรใช้งานง่ายออกดีแน่นอนนะคะวันนี้จะพามาชมโรงงานตู้ปักไข่นะคะใบนี้นะคะเป็นของเอฮียนัทพงศ์พันห้าสบหองนะคะ,ะแกรับสิ้นเดือนนะคะส่วนใบนี้ซื้อมาเช้าเลยนะคะกำลังเทสพร้อมส่งบ่ายนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตู้ฟักไข่ไก่ได้7 0 4ฟองนะคะใบนี้ราคาอยู่16,900นะคะตัวนี้เป็นเครื่อง x m 1 8 d นะคะตัวนี้เป็นไฟแสงสว่างนะคะดูภายในนะคะภายในก็จะมีทั้งหมด4ชั้นนะคะตัวนี้เป็นถาดเกิดนะคะ ดึงออกมาได้เนาะ,อะของเราจะเป็นมอเตอร์ก้อนใหญ่นะคะพระดุมตัวใหญ่วันนี้จะส่งวันนี้นะคะ,อะของเฮียอกกปง,งจังหวัดเลยนะคะอันนี้เป็นของคุณเบิร์ดฟักไข่เป็ดนะคะตัวนี้ฟักไข่เป็ดได้พันพันบวกนะคะพันร้อยฟองประมาณนี้นะคะรุ่นนี้นะคะเราจะแถมลูกเกิดด้วยนะคะ ตู้เกิดใบนี้เกิดได้ประมาณ1 5 0่ง0ถึงสองตัวมีใบที่น้องทำนี่จะเป็นฟักไข่ไก่ได้147่ฟองนะคะเป็นรุ่นเล็กนะคะตัวนี้เป็นเครื่องแท L 7 8็ดศู A เนาะใบนี้เป็นตู้จดุดสิบธิบัติของเรานะคะเป็นตู้ overheat protection นะคะ ไก่ด้วยนะคะจะเป็นไก่เจ้นะคะน่าจะเป็นข่าวยาลานะคะันนี้มาสมด้านนี้นะคะ,ะวันนี้ก็จะส่ง,สงนใบะคะของอที่ทะนงศักนะคะ ตัวนี้ฟักไข่ไก่ได้264ฟองนะคะตัวนี้ใช้เครื่อง fm 1 8 d เหมือนกันนะคะตัวนี้จะเป็นระบบพคนหมอกอัตโนมัตินะคะทำและตัดเองอัตโนมัตินะคะตัวนี้เป็นพัดลมดูดอากาศออกนะคะตัวนี้ก็เป็นอัตโนมัติเหมือนกัน,นะคะตัวนี้ฟักไข่ไก่ได้264ฟองนะคะฟักไข่เป็ดจะอยู่ที่1นึ่ฟอง ถ้าเป็นนกกระทาเนี่ยจะอยู่ที่663อฟองนะคะไข่หานตัวนี้จะอยู่ที่72ตองฟองอันนี้เป็นเครื่องอตัดไม้นะคะของเราตัดด้วยเครื่อง C N C นะคะด้านนี้นะคะ,ะด้านนี้ก็เป็นเครื่องอ ตู้รุ่นโอ e oh, r h e a t protection เหมือนกันนะคะตัวนี้จะเป็นตู้ใหญ่ตัวนี้เป็นของเฮียยีนจังหวัดอ่างทองซึ่งแกสั่งไปแล้วสองใบนะคะอันนี้สั่งเพิ่มเนาะรุ่นนี้อยู่สามหมื่นนิดๆน,น,นะคะตัวนี้หลอกความเย็นนะคะ เป็นตะกอ้อนะคะอ่าเป็นตะกอ้อคัดแยกสายพันธุ์เนาะตัวนี้อ่าได้หนึ่งแม่หนึ่งแม่นะีจะอยู่ที่16บกองค่ะเราจะใส่ในตู้แล้วก็จะมีฝาปิด่างน,นี้นะคะไว้สำหรับอ่ากลุ่มไก่ชนนะคะที่เขาค่อนข้างที่จะซีเรียสเรื่องอ่าแยกแม่พันธุ์นะคะวันนี้ก็พา โรงงานประมาณเท่านี้นะคะตู้ฟักไข่ตราเพชรนะผลิตผลิตและจำหน่ายอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะบริษัทตาเพชรอุตสาหกรรมการผลิตจำกัดนะคะท่านใดที่สนใจโทรเข้ามาสอบถามที่0824284428นะคะจะเจอแอดมินก่อนเนาะค่ะแค่นี้ค่ะวัสดีค่ะ